ครับ สวัสดีครับ บันทึกไว้วันเสาร์ที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ในวันนี้เราจะมาบอกกล่าวเล่าถึงเรื่องราวของเหรียญปั๊มมังกรคู่จักรพรรดิ ด้านหลังองค์ยันต์เสือหกขาด จัดสร้างในนามหลวงปู่บุญมาโชติธัมโม สำนักสงฆ์เขาแก้วทอง ตำบลเขาแม่แก้ว อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี พระเกจิคณาจารย์ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์สายเหนียวแห่งเมืองไม้ไผ่ตรง เมืองปราจีนบุรีนี่เองนะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้แม้กระทั่งกระแสนะครับ กระแสความศรัทธานิยมจะเงียบเหงาไปมาก แต่ก็ถือว่ายังมีความต่อเนื่องนะครับ มีความต่อเนื่องในการจัดสร้างวัตถุมงคลในหลาย ๆ รุ่นนะครับ หากท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับ แล้วได้ติดตามก็จะทราบกันดีนะครับ ในวันนี้นะครับ ในวันนี้เราจะมาบอกกล่าวเล่าถึงนะครับ ในเรื่ององค์ความรู้นะฮะ สายพระพุทธคุณ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นสายพระพุทธคุณ ทำไมถึงต้องบอกว่าเป็นสายพระพุทธคุณ เพราะว่าในปัญจมหาคัมภีร์ของสำนักวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ ประกอบด้วยกัน 5 เล่มนะครับ ได้แก่ นปฐมัง อิทธิเจ ตีนิสิงเห พุทธคุณ และมหาราชนะครับ รวมพระคัมภีร์ทั้ง 5 เล่มเนี่ย ถือว่าเป็นตำราทางไสยศาสตร์ไสยเวทนะครับ ทางพุทธศาสตร์พุทธคมนะครับ ให้ได้ศึกษาเล่าเรียนกัน จนบางครั้งนะครับ มีคำกล่าวว่าเราจะต้องศึกษาคัมภีร์ทั้ง 5 เล่มนี้ก่อน จริงๆ แล้วไม่ใช่นะครับ จริงๆ แล้วเป็นความเข้าใจผิดนะครับ จริงๆ แล้วบอกว่าจะต้องไปศึกษานปฐมังก่อน เป็นคัมภีร์เล่มแรก จริงๆ ไม่ใช่นะครับ ทุกท่านจะต้องศึกษาเรียนอักขระวิธีก่อนนะครับ ต้องอ่านออกเขียนได้นะครับ อ่านออกเขียนได้นะครับก่อน รวมถึงนะครับ รวมถึงเราจะต้องภาวนานะครับ หรือภาวนาหรือว่าให้คล่องปาก เขียนให้คล่องมือนะครับ ใจเป็นตัวกำหนด ถ้าหากเราไม่มีบาทฐานตัวนี้นะครับ คุณไปศึกษาไม่ได้หรอกครับ ในคัมภีร์นปฐมัง ทีนี้เราจะมากล่าวถึงคัมภีร์นะครับ หรือพระตำราสายพระพุทธคุณนะครับ ของวัดสุทัศน์เนี่ยถือว่าเป็นตำราเล่มหลักนะครับ ตำราเล่มหลัก ในสายพุทธคุณก็ยังแบ่งแยกแตกตำราออกมาเป็นอีกหลายๆทางนะครับ หลายๆทาง แบ่งย่อยออกมานะครับ ขนาดแม้แต่ทั้งว่าจะเป็นขนาดคัมภีร์ย่อยออกมาให้ศึกษาเรียนรู้ก็ศึกษาเรียนรู้กันไม่จบ นะฮะต้องบอกกล่าวกันอย่างว่าศึกษาเรียนรู้ไม่จบ เอาแค่หนึ่งคัมภีร์ที่แยกแตกออกมาคือคัมภีร์อิติปิโสรัตนมาลา นะครับอิติปิโสรัตนมาลานะครับ มาจากพุทธคุณ56ธรรมคุณ38สังฆคุณ14รวมแล้ว108ห้อง108ห้องนี่คุณท่องกันนะครับ ไม่จบกันในภายใน3เดือนนะฮะไม่ใช่พระปฏิโมกข์ นะครับที่จบกันใน3เดือน นะฮะแต่3เดือนเนี่ยนะหมายถึงว่าอาจจะเป็นพรรษาที่3พรรษาที่4ก็ได้ น้อยมากที่พระภิกษุสงฆ์จะได้ในพรรษาแรกนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครไม่มีบาดฐานนะครับในการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องสายพระพุทธคุณมาก็เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจนะครับ ในคัมภีร์อิติปิโสรัตนมาลาเนี่ยที่เห็นเด่นชัดเนี่ยนะครับ นะที่เห็นเด่นชัดก็มี สำนักวัดระฆัง ต้องบอกอย่างนี้เลยสำนักวัดระฆังใช้นะครับ บางคนบางท่านไม่เข้าใจนะฮะไปมัวมองแต่คัมภีร์เดียวก็คือ ชินบัญชรนะครับคัมภีร์ชินบัญชรเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งคัมภีร์ของสายวัดระฆังแต่ที่หนักแน่นแล้วควบคุม นะฮะควบคุมพระพุทธคุณทั้ง108ได้ก็คือนะครับ คัมภีร์รัตนมาลานี่เองนะฮะก็ไม่มีใครกล่าวถึง นะครับก็ไม่มีใครกล่าวถึงอ้างอิงถึงว่าสายสมเด็จโตนะฮะสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยนะครับ อิงแอบคัมภีร์รัตนมาลานะครับ จนมีคำกล่าวว่าคัมภีร์รัตนมาลาเนี่ยรจนาหรือแต่งใหม่ขึ้นในสมัย สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีด้วยซ้ำไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ย พอแตกออกมาเป็นคัมภีร์อิติปิโสรัตนมาลาแล้วยังมีคัมภีร์ย่อยออกมาอีก ท่านที่ศึกษาคัมภีร์ย่อยเนี่ยนะฮะก็จะเห็นบริบทพระคาถาต่างๆของ อิติปิโสนะครับอิติปิโสที่แปลงรูปต้องเรียกอย่างนี้นะครับอิติปิโสแปลงรูป แปลงรูปมายังไง นะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนรูปนิดนึงนะครับ นะฮะแปลงรูปมายังไง ก็ดังที่เราทราบกันอยู่นะครับแปลงเป็นนะฮะอิติปารมิตาติสา อิติสัพพยุตมาคตาอิติโพธิมนุปตูอิติปิโสจเตนะโม อันนี้ก็เป็นอิติปิโสแปลงรูปเป็นแปลงรูปมาเป็นบารมี30ทัศ นะครับก็กล่าวถึง ทานศีลบารมีทานศีลปัญญาเนกขัมมะนะครับ จนกระทั่งจนถึงอุเบกขานะครับ ก็เป็นคุณธรรม10ประการของพระโพธิสัตว์ หรือของผู้ที่จะมาบำเพ็ญประโยชน์บำเพ็ญทุกขกิริยาบำเพ็ญอะไรหลายอย่าง เพื่อมาเป็นพระพุทธเจ้าสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าก็เป็น3ระดับนะครับ ก็ขั้นธรรมดานะครับ ก็ขั้นบารมีนะครับ อุปจารบารมีก็ถึงขั้นมหาบารมีนะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอิติปิโสแปลงรูปนะฮะแล้วรวมถึงสิ่งที่เราจะกล่าวถึงด้วยนะครับ อิติปิโสแปลงรูปก็คือ แปลงมาเป็นนะครับ แปลงมาเป็น อิติปิโสเรือนเตี้ยนะครับ หรือมงกุฎพระพุทธเจ้า นี่ก็ถือว่าเป็นอิติปิโสแปลงรูปนะครับ แปลงมาเป็นอิติปิโสแปดทิศ อันเนี้ยทราบกันดีโดยทั่วไปก็คืออิรชาคตลสาติหังจโตโลทินังปิสัมลมโลปุสัมภูโสมานกลิสาโทพระสัมสามวิสเพทะนะครับ จนกระทั่งอนุสานุสติเนี่ยครับ จนถึงลงกระทั่งไปไขว้รวมว่าอันนี้เป็นอิติปิโสแปดทิศก็จะไปเกี่ยวข้องกับพระอรหันต์แปดทิศนะครับ ก็เป็นพระอรหันต์แปดทิศก็เป็น8องค์นะครับ ก็อิรชาคตลสานี่ก็ถือว่าเป็น ถ้าผมจะไม่ผิดนะฮะก็กล่าวถึงพระโกณฑัญญะก่อนเป็นองค์ปฐมบทนะครับ เป็นองค์ปฐมบทจนกระทั่งว่าอยู่ประจำทิศจนกระทั่งว่าทิศสุดท้ายอีสานเนี่ยน่าจะพระราหุลนะครับ ก็จะมีพระอรหันต์นะครับ พระโมคคัลลานะสารีบุตร พระสารีบุตร พระกัจจายนะ พระอุบาลีอะไรประจำทิศลองไปดูนะฮะพอดีตรงนี้ผมก็ไม่ได้ทำสคริปต์เอาไว้จดจำไม่หมดนะครับ จดจำไม่หมดเกี่ยวเรื่องตัวนี้นะฮะดังนั้นวันนี้ที่เราจะคุยกันก็เลยจะมาเกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวข้องกับบริบทพระคาถานะครับ คล้ายๆว่าวันนี้เราจะพาทุกท่านมาขี่หลังเสือกันนะครับนะฮะก็เราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ก็ไล่กันตรงนี้อิติปิโสนะครับ อิติด้วยเหตุชนี้นะครับ อิติปิโสก็มาจากบทสรรเสริญพระพุทธคุณนั่นเองนะครับ อันนี้เขาก็มาแต่งเป็นนะฮะวิเสเสอิอิเสเสนาพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธนาอิเมนาพุทธตังโสอินะครับอิโสตังอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอินะครับ ก็ค่อมหลังเสือเป็นสองบรรทัดดังที่เราเห็น ดังนั้นประวัติเรื่องราว ความเป็นมาของ อิติปิโสเรือนเตี้ยนะฮะก็มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วอันนี้น่าจะทราบกันดีนะของ ประวัติเนี่ยมาก็มาจากพระภาวนาโกศลนะครับหรือหลวงปู่เอี่ยม นะครับ สุวรรณสโลนะฮะถ้าผมจำฉายาถ้าไม่ผิดก็สุวรรณสโลเพราะผมจะไปจำอยู่สององค์อยู่เรื่อยเลยหลวงปู่เอี่ยม ปฐมนามวัดสะพานสูงนะครับ นะฮะกับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังก็คล้ายๆจะยุคเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับแล้วมีอีกหนึ่งเอี่ยมนะครับ เอี่ยมวัดสะพานสูงเหมือนกันแต่อยู่บางซื่อสะพานสูงบางซื่อ นะฮะดังนั้นต้องทำความเข้าใจในเรื่องประวัตินะครับประวัติศาสตร์ส่วนบุคคลด้วยนะครับเพราะว่าพระคาถาอิติปิโสเรือนเตี้ยเนี่ยเขา สืบค้นประวัติแล้วอ้างอิงมาถึงตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ทรงเสด็จประพาสยุโรปนะครับในครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกไปประเทศฝรั่งเศสนะฮะก็น่าจะทราบตรงกันตรงนี้ดีอยู่แล้ว นะฮะแล้วก็หลวงปู่เอี่ยมเนี่ยท่านมีอนาคตังญาณ ก็เลยได้ถวายพระคาถานี้ให้เสกนะครับสมเด็จพระองค์ท่านสมเด็จพระปิยมหาราชนะครับสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงก็ทรงใช้นะฮะเพราะว่าโดนฝรั่งลงดีนะครับก็เอา จตุรบทนะครับอาชาติอาชาในนะฮะก็เอาม้ามาให้ทรงขี่ เป็นม้าพยศด้วยนะครับม้าตัวนี้ก็คือ ตัวเดียวกับ ที่ทรง เป็นพระอนุสาวรีย์พระบรมรูปทรงม้า นะครับก็เป็นม้าที่อยู่หน้าทำเนียบ เขาเรียกทำเนียบรัฐบาล หน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม สนามเสือป่านะครับ มาพอดีผมอ่านข่าวท่านนายกช่วงนี้บ่อยนะครับ นะฮะก็เลย มึนๆหัวตึบๆนะครับมึนๆหัวตึบๆกับเรื่องค่าน้ำมันแพง <laughs> เรื่องค่าลงกัน <laughs> ผมก็นั่งขำอยู่ว่าทุกวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะกับชีวิตเรานะครับ ดังนั้นนะฮะก็ประวัติศาสตร์ตรงนี้ก็น่าจะทราบกันดีนะฮะพระอิติปิโสเรือนเตี้ยหรือ อิติปิโสมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับที่มาที่ไปดังใดไม่ทราบ แต่รู้ว่าอยู่ในตำราโบราณผมเกิดไม่ทันแล้วผมก็เคยมานั่งถอดในแง่ความหมายว่า มายังไง นะครับอิติปิโสวิเสเสอิเสเสนาพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปฏิอีเนี่ย32พระอักขระเนี่ยแน่นอนเลย มีองค์ยันมารองรับองค์ยันดวงเนี่ยนะครับก็สามารถมากกว่า1ดวงองค์ยันดวงกลบทด้วยนะฮะแบบทักษิณานุวัตรแบบล้อมรอบเป็นปริมณฑลนะทักษิณาวัตรก็1ดวงล้อมรอบปริมณฑลก็อีก1ดวงนะครับแล้วองค์ยันสี่นะครับเก้าย่างตาม้าหมากรุก นะเป็นองค์ยันสี่กลบทนะครับ ก็มีสูตรด้วยมีสูตรที่ว่าจะเอา32พระอักขระเนี่ยลงบรรจุในองค์ยันต์4นะครับ36ช่องทอนมุมออก4เหลือ32แล้วก็ก้าวย่างตามม้าหมักลุกได้พอดีเลย นะครับสายพระพุทธคุณเนี่ยก็จะไปเกี่ยวข้องกับองค์ยัน นะครับเกี่ยวข้องกับองค์ยัน การขีดลากเส้นสายลายยันนะฮะ ก็ไขว้กันมาเพราะถือว่าตัวเนี้ยนะครับเป็นอิติปิโสแปรรูปซึ่งคุณจะต้องผมว่ามันมีตำราผมเห็นตำราเล่มเล็กๆเล่มน้อยๆนะครับ ขายก็อยู่ใน C1 ในอินเกี่ยวเรื่องพระคาถาอิติปิโสนะครับ นะฮะอย่างหลักๆเนี่ยอย่าง สายหลวงพ่อปานก็ใช้อิติปิโส นะครับใช้อิติปิโสเดินก้าวย่างตามม้าหมักลุกนะฮะ1ตัวนะฮะเรามาทำเป็นยันกรอบเพชรนะฮะถอดกระดูกยันออกแล้วก็ขีดเส้นนะครับผมว่าทุกท่านน่า จะคุ้นเคยกันดี นะครับทีนี้ นะฮะเราอันลำพบทกันไปแล้ว เราจะมาดูในแง่ความหมายนะครับมีผู้แปลนะครับผมไม่ได้แปล อันนี้เป็นสำนวนของ มีผู้แปลนะครับผมก็ไม่รู้ไปได้มายังไงต้อง ขออนุญาตกราบเรียนจริงๆนะฮะ โอ้ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะครับ นะฮะปรับกล้องนิดนึง นะครับ ก็ เขาก็ไปได้ความหมายมานะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะ แล้วก็เรื่องที่ผมเล่าให้ฟังถึงประวัตินะครับก็จะมีนัยยะความหมายอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับก็หมายถึงคำแปลนะครับเดี๋ยวแปลให้ก่อนนะครับ ขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษ ศูนย์แห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐ ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทรงสรรเสริญแล้วจะเป็น มหาวิภูสิตาภรณ์ ประดับด้วย มงกุฎทิพย์ และเครื่องทรงแห่ง พระพุทธเจ้ามหาจักรพรรดิ ครอบคลุมข้าพเจ้าตลอด กาลทุกเมื่อเถิด แปลได้ไพเราะเพราะพริ้งนะครับเพราะว่าได้ผมแปลในขึ้นต้นอิติปิโสก็ด้วยเหตุชนี้ นะครับ ก็อิติปิโสอิติปิโสภควาลังสัมมาเนี่ยอิติปิโสนะครับ นะฮะก็กล่าวถึงเนี่ยก็ดึงหัวมาจาก ดึงหัวมาจากอิติปิโสนี่เองแล้วก็ ลงท้ายนะปิติอิ นะครับลงท้ายด้วยอปิติอิเนี่ยตัวปิติอิเนี่ยเป็นอิติปิโสถอยหลังทีเนี้ย ผมก็พยายามศึกษาค้นคว้าว่าแล้วคำว่าวิเสเสอิเนี่ยมายังไงอีเสเสเนี่ยมายังไง ถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มี ใครตอบได้เหมือนกัน สอบถามมาหลายท่านแล้วนะครับ สอบถามมาหลายท่านแล้วก็ได้มองหน้ากันอธิบายกันไม่ออก แล้วอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ มึงอยากจะรู้อะไรเป็นนักเป็นหนานะครับ นะฮะ ดังนั้นตรงนี้ผมก็พาดพิงอิงถึงนิดหน่อยนะครับ นะฮะ ก็เป็นสคริปต์ที่เขียนไว้แล้วก็โปะๆเอาไว้อย่างนั้นแหละครับ โปะๆเอาไว้บางทีก็ได้ใช้บางทีก็ไม่ได้ใช้ ก็เขียนโปะๆเอาไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยมาดึงนะครับ ก็ค่อยมาดึงนะครับ ก็ค่อยมาดึงเอาไปใช้ตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งนะฮะ ก็มีพระดิโสเรือนเตี้ยเนี่ยครับ ก็เป็นสายนะครับ สายขาวไม่ใช่สายดำหรือสายเทานะครับ ก็เป็นพระพุทธคุณล้วนๆเลย ที่ครูบาอาจารย์เจ้าท่านรจนาไว้ตามพระคัมภีร์ ผมว่าน่าจะตามพระคัมภีร์มูลสังฆจายนะครับ มูลสังฆจายนะครับ นะฮะ ก็จริงๆแล้วก็แปะเอาไว้แค่นี้เองเกี่ยวเรื่องประวัติท่านนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็ถือว่าเป็นช็อตสั้น ช็อตสั้นๆ แต่นะครับ อย่าลืมว่าถ้าเป็นคัมภีร์รัตนมาลาแล้วไม่เป็นฉบับสั้นแต่ไม่สั้นนะครับ เรียนกันหัวแตกเลยนะครับ เรียนกันหัวแตกเลยนะครับเดี๋ยวผมขอปรับกล้องคืนกลับมานิดนึงนะครับ นะครับ ด้านนี้ก็เป็นบาทฐานให้ได้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับ วันนี้ก็คงต้องขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ก็อดกล่าวไม่ได้ครับ สวัสดีก่อนครับ แล้วครั้งหน้าเราค่อยมาว่ากันใหม่